กลับมาถึงช่วงหุ้นมีประเด็นทุกๆวันอังคารนะคะคุณผู้ชมมาคุยกันวันนี้คุณอ้วนยังคงอยู่ในหุ้นกลุ่มเดินเรือนะคะ แต่วันนี้หยิบยกเอาหุ้นของ Precious Shipping หรือว่า พี เอส แอล มาร่วมพูดคุยกันประเด็นหลักๆของเขาหลังที่งบออก ซึ่งเรายังไม่เห็นกำไรนะ เขาจะมีความน่าสนใจยังไงและที่เราต้องไปดูลึกๆแล้ว เราต้องดูตรงจุดไหนบ้างพูดคุยกันนะคะ กับคุณณัฐพลคำถาเครือจากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยคุณอ้วนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่จอยท่านผู้ชมครับผมครับ
ตอนที่คุณอ้วนบอกพี่ว่าวันนี้จะคุยกันเรื่องของ พี เอส แอล พี่ไปดูงบ ก็ยังขาดทุนนะ
อืม
ก็ยังขาดทุนและยังเป็นตัวเลขตั้งพันกว่าล้านด้วย
ครับ
แต่แบบตอนแรกคือต้องบอกว่า
ใช่
พี เอส แอล เนี่ยเป็นหุ้นที่นักลงทุนให้โอกาส อยากเห็นงบที่เป็นกำไรหลายไตรมาสแล้วนะ แต่ก็ยังไม่ได้เห็นสักทีนึง
ใช่
<laughs> แต่ก็ยังแต่ก็ยังไม่ได้เห็นสักทีนึง
ใช่ครับใช่
รอบนี้กับตัวเลขที่เราเห็นก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านบาทที่เขาเป็นตัวเลขขาดทุน
อืม
ทำไมคุณอ้วนคุณอ้วนถึงมองประเด็นอะไรถึงถึงได้บอกว่าเอางั้นวันนี้เราคุยเรื่องนี้กันดีกว่า
ครับ อืมคือเอ่อถ้าเกิดว่าเราดูตัวเลขอะครับจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าพีเชียดเนี่ยมีแรงกดดันผมว่าสามเรื่องหลักนะครับเรื่องแรกก็คือว่าค่าระวางเนี่ยต่ำมากนะครับก่อนหน้านี้ก็เอ่อถูกกระทบจาก trade war ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับและปีนี้เนี่ยก็มาเจอเรื่องโควิดนะมันก็เลยทำให้ค่าระวางเรือเฉลี่ยเนี่ยทรุดตัวลงต่อเนื่องนะครับอันที่สองก็คือว่าพีเชียดเนี่ยมีประเด็นความกังวลเฉพาะตัวนะครับก็คือเรื่องของคดีความที่ยังยุติกันไม่ได้นะครับสำหรับข้อพิพาทในการสั่งต่อเรือกับบริษัทแซนตี้นะครับของจีนซึ่ง มันก็เป็นเรื่องคาราคาซังมาตลอดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะได้เงินคืนหรือเปล่าและได้เงินคืนได้เท่าไหร่นะครับปรากฏว่า ตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับบันทึกที่เราเห็นเนี่ยงบขาดทุนเป็นพันล้านเนี่ยเพราะว่าเป็นส่วนของแซนตี้เนี่ยที่บันทึก loss เข้ามาประมาณสักแปดร้อยกว่าล้าน นะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าเราตัดตรงนี้ออกไปจริงๆก็ขาดทุนจากการดำเนินงานปกติเนี่ยอยู่สักประมาณ สามร้อยกว่าล้านจริงๆก็ผมว่ามันไม่ได้เยอะมากนะครับกับปัจจัยที่สามที่กังวลกันเนี่ยก็คือเรื่องของสภาพคล่องนะครับเพราะว่า เอ่อ Precious เนี่ยอยู่ได้ด้วยหุ้นกู้นะครับ
ค่ะ
แล้วช่วงก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นเรื่องเอ่อตลาดตราสารหนี้ว่าจะ roll over กันได้หรือเปล่าหรือ
อืม
เอ่อไม่สามารถจะ roll over ได้สภาพคล่องจะเป็นยังไงดอกเบี้ยจะเป็นยังไงนะครับปรากฏว่า เอ่อจริงๆเขาก็มาขอหุ้นกู้เหมือนกันนะครับขอออกหุ้นกู้แต่ว่าพอเช็คเรื่องของดอกเบี้ยเช็คเรื่องของ demand ความต้องการซื้อหุ้นกู้แล้วเนี่ยลองไปคุยกับผู้ถือหุ้นกู้เดิมแล้วขอขยายเวลาออกไปโดยเพิ่มเพิ่มดอกเบี้ยให้นิดนึงเนี่ยอันนั้นกลายเป็นง่ายกว่านะครับแล้วก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายในการที่จะ ขายตัวหุ้นกู้ล็อตใหม่ไปด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ผมว่าสองในสามเรื่องที่กังวลกันนะครับก็คือเรื่องของคดีความที่คาราคาซังจบแล้วแล้วก็เจ็บมากด้วยในไตรมาสสองนะครับกับเรื่องสภาพคล่องเนี่ยก็น่าจะค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับนะครับก็คงจะเหลือเรื่องเดียวก็คือเรื่องของค่าระวางนะครับซึ่งตอนนี้เราเห็นว่าเริ่มมีการปรับขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ ส่วนใหญ่เนี่ย บี ดี ไอ มันก็จะไปอิงกับค่าระวางเรือใหญ่นะครับซึ่งค่าระวางเรือใหญ่ก็ขนพวกเหล็กพวกแบบ โลหะใหญ่ๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับแต่ตอนนี้ไอ้พวกเหล็กพวกอะไรพวกนี้มันเริ่มที่จะลงในขณะที่เรือเล็กยังขึ้นได้ดีนะครับเราเห็นไม่ว่าจะเป็นตัวของ Alpha Max Handy Max ค่าระวางเนี่ยขึ้นมา แต่พอไปดูงบ คิว สอง นะครับ ผมไปดูว่าตอนนี้เขาบีบค่าใช้จ่ายตัวเองแบบบีบเค้นสุดๆเลยนะครับมันก็เลยทำให้ไอ้ตัวของ ค่าใช้จ่ายนะครับเมื่อคิดเป็นต่อเหรียญเนี่ยมันอยู่ประมาณสักสี่ถึง สี่พัน กว่าเหรียญ สี่พันห้าร้อย เหรียญ ในขณะที่ค่าเช่าเรือเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณสัก เก้าพัน เหรียญต่อลำต่อวัน นะและค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณสัก สี่พันห้าร้อย ผมก็เลยมองว่าถ้ามาในรูปแบบนี้ในในช่วงที่ไตรมาสสามเนี่ยนี่ผ่านพ้นไตรมาสสองก็บอกเมื่อวานไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ไตรมาสสามเนี่ยเป็น high season ของเขาด้วยและถ้าเกิดว่าค่าระวางยังทรงอยู่ประมาณนี้นะครับ ที ซี rate ก็คือค่าเช่าที่เขาได้รับเนี่ยก็น่าจะไล่เลี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับ แปดถึงเก้าพัน เหรียญ ถ้างั้นเขาก็น่าจะกลับมามีกำไรได้นะครับในในไตรมาสสามผมก็เลยมองว่าหุ้น Precious เนี่ย ที่พี่จอยบอกว่าคนให้โอกาสเนี่ยเพราะว่า เป็นหุ้นทางต่ำเป็นหุ้นทางต่ำเราหาหุ้นทางต่ำตอนนี้หายากมากนะครับ หลายๆตัวก็ปรับขึ้นไปแล้วอย่างวันนี้เนี่ยกลุ่มโรงแรมท่องเที่ยวอะไรก็ขึ้นขึ้นขึ้นไปกันหมดเลยนะครับเพราะว่าคาดหวังเชิงบวกกับเรื่องของวัคซีนนะครับตัวของกลุ่มพวกขนส่งโลจิสติก ก็ตอนนี้เทรดต่ำ book กันเยอะมากนะครับอย่าง Precious เนี่ยเทรดอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดแปด เท่า book นะครับแล้วก็ สถานะทางการเงินเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้แย่นะพอมีการ ผ่อนผันเรื่องของการชำระตัวของหนี้ออกไปยืดตัวของหุ้นกู้ออกไปเนี่ยมันทำให้ฐานะทางการเงินเขาดีขึ้นแล้วก็ไอสิ่งที่เขาเคลียร์คดีเนี่ยมันไม่ได้เขา เสียเงินไปอย่างเดียวอย่างน้อยๆเขาก็ได้กลับมาสักครึ่งนึงนะครับก็คืนมาประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย ล้านหรือเอ่อสองร้อยล้านบาทนะครับมันก็มาเสริมสภาพคล่องตัวนี้ได้ผมก็เลยมองว่า เป็นตัวที่สามารถสะสมได้นะครับแต่มีคำว่าแต่นิดนึงก็คือวันนี้เราจะเห็นว่า Precious เนี่ยดูจะทรงๆส่วนหนึ่งก็อาจจะเรื่องของของงบที่นักลงทุนอาจจะแบบเอ่อรู้สึกว่าโอ้โหทำไมขาดทุนเยอะจังอะไรประมาณอย่างนี้นะครับแล้วจะกลับมาได้ไหมผมเรียนตามตรงเลยว่ายังไงก็กลับมาได้ช่วงไตรมาสสามไตรมาสสี่นะครับเป็น high season โอกาสขาดทุนน้อยมากแต่อยู่ที่ว่ากำไรจะมากหรือน้อยแค่นั้นเอง แต่สิ่งที่นักลงทุนรอเนี่ยก็คือวันเสาร์อาทิตย์นี้ครับพี่จอย
อืม
นะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะมีการคุยกันหรือเปล่านะสำหรับตัวของ สหรัฐกับจีนเรื่องของ trade deal นะข้อตกลงที่ทำกันในช่วงมกราเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเขามีการคุยกันในวันอาทิตย์นี้ นะครับก็คือวันที่สิบห้าเนี่ยนะครับแล้วไม่ได้มีการล้มดีลคือมันมองได้สองด้านนะครับคุณทรัมป์พูดบอกว่า trade deal อันอันแรกเนี่ยมันไม่ได้มีความหมายสำหรับเขานะครับมันก็อาจจะมองได้ว่าถ้างั้นก็ปล่อยปล่อยไปนะไม่ต้องไปแตะอะไรมากแต่ว่า trade deal อันที่สองเนี่ยยังไงก็ไม่ไม่น่าจะมีการ เซ็นข้อตกลงอะไรเพิ่มเติมแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แปลว่าสิ่งที่ตบตีกันมาตลอดเนี่ยก็จะเน้นเรื่องอะไรครับบริษัทเทคที่ต่างเก่งกันทั้งคู่นะครับเน้นเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศแล้วก็เน้นเรื่องของ
อืม
ไปที่เรื่องของการปกครองของแต่ละประเทศด้วยเป็นแบบเหมือนเหมือนสไตล์การปกครองของแต่ละประเทศที่มันแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นเล่นเล่นเรื่องการเมืองซะมากกว่านะครับซึ่งการเล่นเรื่องการเมืองต้องบอกว่าคะแนนคุณทรัมป์ดีขึ้นนะ นะครับการเล่นเรื่องการเมืองแล้วไม่แตะการค้าคะแนนคุณทรัมป์ดีขึ้นนั่นหมายความว่าผมเชื่อว่าเสาร์อาทิตย์นี้ไม่น่ามีอะไร ไม่น่ามีการล้มดิวนะครับแต่ในทางตรงข้ามน่าจะทำให้จีนเนี่ยต้องเร่งซื้อตามมารยาทนะครับอันอื่นเนี่ยผ่านหมดนะครับเหลือเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงที่ยังต่ำกว่าคาดนะผมก็มองว่าการคุยครั้งนี้เพื่อเป็นการกระตุกนิดนึงว่าเศรษฐกิจคุณฟื้นแล้วเนี่ยคุณช่วย รีบสั่งซื้อให้มันได้ตามดีลหน่อยเพราะว่าเราทำสัญญากันแล้วคุณมีหน้าที่ต้องทำตามดีลแต่ผมว่าเขาไม่ยกเลิกนะครับเพราะว่ายกเลิกแล้วภาคเกษตรของสหรัฐจะถูกกระทบหนักและเป็นฐานเสี่ยงสำคัญด้วยนะครับก็เลยมองว่าพอผ่านพ้นเสาร์อาทิตย์นี้ไป หุ้นเอ่อ Global Pay นะครับ หรือว่า Precious Shipping เนี่ยที่อิงค่าระวางเรือเนี่ยผมว่าค่าระวางเรือก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นไปแล้วก็สัปดาห์หน้าน่าจะเอ่อเทรดกันคึกคักนะครับแต่ว่าวันนี้มาเล่าให้ฟังก่อนเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยก็นิ่งๆพอดีนะครับในช่วงตลาดคึกคักแบบนี้เราก็ไม่อยากให้ไปตามตัวที่ที่ขึ้นไปแล้วนะครับและเหตุผลหนึ่งที่ผมแนะนำ Precious เนี่ยเพราะว่าผมเชื่อว่าการเมืองในประเทศเนี่ยจะเริ่มมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับแล้วก็เริ่มที่จะรุนแรงมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราออกไปต่างประเทศดีกว่านะครับไปอย่าง
อืม
Precious เนี่ยก็ อิงจีนเป็นหลักแหละพึ่งพาจีนเป็นหลักซึ่งเศรษฐกิจจีนเขาฟื้นได้ค่อนข้างดีนะครับประมาณนั้นครับ
ค่ะ เออ ตอนแรกพี่ว่าจะถามอยู่ว่า ถ้ามันมีเหตุการณ์วัน วันเสาร์ที่เขาจะคุยกันเนี่ย เราไปซื้ออาทิตย์หน้าไหม แต่ว่าฟังจากคุณอ้วนคือ ถ้าเราคิดว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ทยอยสะสมได้เลย ณ ระดับนี้แถวๆห้าบาทสามสิบห้า
ครับ คือ
นะคะ
อืมใช่ครับ คือเป็นตัวที่ผมให้ bet เลยนะครับ เพราะว่า downside ด้านล่างเนี่ยมันค่อนข้างต่ำแล้ว ผมมองว่าจุด stop loss เนี่ยอยู่ไม่ไกลมากนะครับ ก็อยู่แถวประมาณสักเอ่อห้าบาทถ้วนๆ ถ้าเกิดห้าบาทถ้วนๆเอ่อเวลาโดนเนี่ยสมมติว่าเจ็บก็เจ็บสามสิบห้าตังค์มันก็ไม่เยอะนะครับ
อืม
ไม่ถึงไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ประมาณสัก หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมว่าระดับนี้นักลงทุนรับได้ แต่ว่า upside ด้านบนเนี่ย Precious เคยเล่นกันไปถึงแบบหกบาทระยะใกล้นะครับ อันนี้คือคือแนวต้านสั้นๆ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดไกลๆเนี่ยหกบาทเจ็ดสิบ รวมถึงเอ่อเจ็ดบาท
อืม
ในช่วงประมาณสักเอ่อสองเดือนที่แล้วนะก็เคยขึ้นไปทดสอบมาแล้วนะครับ ผมก็เลยมองว่า เอ่อในเมื่อเทียบ win loss ratio แล้วเนี่ยโอกาสแพ้มันค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็เอ่อมันคุ้มค่ากับการเบสรอบนี้นะถ้าเกิดถ้าเกิดผิดทางผมว่านักลงทุนยังไงก็หนีทันแน่นอนสำหรับตัวนี้ก็เลยก็เลยหยิบยกมาให้แบบเอ่อนักลงทุนไปทำการบ้านต่อนะครับไปไปไปต่อยอดอีกทีแล้วกันนะครับ ส่วนครั้งที่แล้วที่ผมเคยแนะนำตัวอาม่าไปผมอัปเดตให้นิดนึงนะครับ คืออาม่าเนี่ย ขึ้นไปประมาณสักหกบาทสิบห้าแล้วก็เหมือนจะไม่สู้แล้ววันนี้ก็ถอยลงมานะครับ แต่เมื่อเช้าเนี่ยผมไปคุยกับผู้บริหารมาต้องบอกว่าได้ข้อมูลที่เป็นเชิงบวกนะครับ คืองบไตรมาสสามจะกลับมาโตทั้ง year on year และ Q on Q นะครับ ไตรมาสสองเนี่ยโต Q on Q เยอะมากนะครับ แต่ว่าเทียบ year on year ยังลดลงอยู่ แต่ว่าภาพบวกชัดเจนเนี่ยมันจะมาในช่วงไตรมาสสามและอยากให้นักลงทุนจับตาหุ้นตัวนี้ดีๆนะครับ เพราะว่าธุรกิจเรือของเขาเนี่ยตอนนี้มีการใช้กำลังการให้บริการเนี่ย เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงที่สุดตั้งแต่เขาเอ่อเปิดกิจการตรงนี้มานะครับ แล้วก็เขามีโอกาสที่จะไปขน แอล เอ็น จี ด้วยนะ แอล เอ็น จี เนี่ยที่บอกว่าจะนำเข้ามาแล้วก็โรงไฟฟ้าจะมาใช้กันเองก่อนหน้านั้นซื้อจากปตท.เนี่ย เขามีโอกาสกำลังคุยกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตอยู่นะครับเอ่อถ้าได้ก็ถือว่าเป็นล็อตใหญ่ อันนี้คือเอ่อสิ่งที่รออยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็ในตัวของธุรกิจรถกำลังคุยเรื่อง เอ็ม แอนด์ เอ อยู่นะครับกับบริษัทรถที่ระยอง
อืม
ถ้าได้ก็จะเป็น upside ต่อยอดอีกนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีนะปีหน้าก็จะโตประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้คือตามแผนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีเนี่ยมันจะโตแบบเซ็กซี่มากนะครับ แล้วก็ปีหน้าเนี่ยน่าจะผลักตัวเองเข้าไปเทรดในตัวของเซ็ตได้นะครับ แผนที่รออยู่ก็คือเข้าเซ็ตแล้วก็ spin off ลูกออกมานะครับ ในตัวของบริษัทรถ ผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดท่านซื้อไปมีอยู่นะครับ ติดอยู่ว่าง่ายๆก็ยังถือได้นะครับตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงทำประมาณการอยู่ แต่หยิบยกมาเล่าให้ฟังก่อนว่าเมื่อเช้าเพิ่งไปคุยกับผู้บริหารมา แล้วก็ข้อมูลถือว่าใช้ได้เลยสำหรับตัวอาม่ามารีนนะครับ
ค่ะก็อัปเดตข้อมูลให้ล่าสุดด้วยเพิ่มอีกหนึ่งตัวจากที่เราคุยกันสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็สัปดาห์นี้โฟกัสที่ตัวของ
ครับ ครับ
Precious Shipping นะคะคุณอ้วน
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อัปเดตกันกับหุ้นมีประเด็นนะคะคุณผู้ชม อันนี้อาม่าคุณคุณอ้วนบอกว่ามีโอกาสได้พูดคุยกับผู้บริหาร อัปเดตกันแล้วก็น่าจะมี โอกาสทางธุรกิจเพิ่มเติมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในไตรมาสสามนะคะ ส่วนหุ้นที่อย่างที่บอกไปว่าปกติเวลาเราดูงบเนี่ย เราชอบดูกันบรรทัดสุดท้าย บรรทัดสุดท้ายที่เขามีมีผลขาดทุนเนี่ยมาจากรายการพิเศษสำหรับตัวของ Precious Shipping นะคะ แต่ถามว่าณวันนี้ทำไมคุณอ้วนถึงเลือกเอาตัวนี้มาเล่าสู่กันฟังให้คุณผู้ชมฟัง เพราะว่าเขาปลดล็อก ปลดล็อกไปได้สองเรื่องแล้วไอ้ตัวเลขที่เราเห็นติดลบเยอะๆเนี่ยก็มาจากเรื่องของข้อพิพาท เพราะฉะนั้นปลดล็อกไปเรื่องที่หนึ่ง ส่วนเรื่องที่สองก็คือเรื่องของสภาพคล่องเรื่องของหุ้นกู้ก็เจรจาโลโอเวอร์อะไรกันไปก็ปลดล็อกไปอันที่สองแล้ว ส่วนเรื่องที่ยังเป็นเป็นปัจจัยที่รออันนั้นเป็นปัจจัยที่อิงไปกับเรื่องของค่าระวางเรือ ถ้าเศรษฐกิจของจีน กลับมาได้โอกาสที่เขาจะเติบโตก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันเสาร์ที่เขาจะคุยกันกับสหรัฐคุณอ้วนบอกว่า เอายืนยันนะวันนี้เลยก็ได้ว่ามันไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้น มันไม่น่าจะมีการล้มดีลเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็น่าจะเป็นการปลดล็อกทั้งสามข้อของ Precious Shipping ได้ ส่วนกำไรที่ทุกคนรอที่ทุกคนรอก็อาจจะต้องลุ้นกันในไตรมาสที่สามนะคะ ซื้อสะสมได้ซื้อสะสมได้ เนี่ยค่ะ แนวแนวที่เอาเป็นเวลาที่เราจะซื้อนะคะ เอาแนวที่เราจะต้อง stop loss ก่อน คุณอ้วนบอกว่าถ้าเราเห็นแนว stop loss แถวๆห้าบาท เรารู้แล้วว่าจุดที่เราจะยอมรับการขาดทุนได้อยู่แถวๆที่ห้าบาท แต่ว่าจุดที่เราจะซื้อแล้วไปขายสำหรับการทำกำไรในช่วงสั้นๆ ก็มี high ทางด้านซ้ายมือนะคะแถวๆหกบาท แล้วก็ขึ้นไปที่หกบาทแปดสิบ อันนี้สำหรับช่วง หุ้นมีประเด็นวันนี้เลือกมาฝากกันนะคะ ส่วนคุณผู้ชมพอฟังเสร็จแล้วปุ๊บ อยากให้มีเวลาในการ ทำข้อมูลหรือว่าอยากให้มีเวลาในการหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยอย่าเพิ่งฟังเสร็จแล้วปุ๊บรีบเคาะขวานะคะ จุดที่เราจะทำการบ้านเพิ่มเติม คุณผู้ชมเข้าไปดูใน เว็บไซต์ จะของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็ได้นะคะ ของ settrade ดอท คอม ก็ได้ เข้ามาดูเขาสักนิดนึง เข้ามาดูเขาสักนิดนึง ถ้าดูการเคลื่อนไหวของเขาแล้วเนี่ย คุณผู้ชมจะพบว่า Precious Shipping หรือ พี เอส แอล เนี่ยเขาต้องบอกว่าเขา underperform กว่า เซ็ต แล้วก็รวมกว่าขนส่งด้วยนะคะ เขายังไม่ได้จ่ายปันผลนะ เพราะว่าตัวเลขเขายังขาดทุนอยู่ Free Float ก็อยู่ประมาณสัก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนี่ยอันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆ เข้ามาดูเข้ามาดูในรายละเอียดได้นะ มีอะไรอีกนะเมื่อกี้นี้ อ่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะ อยากบอกไปแล้ว อย่าอย่าลืมนะคะ ก่อนที่เราจะเคาะขวาคุณผู้ชมเข้ามาอ่านในรายละเอียดสักนิดนึง ถึงแม้ว่าก็จะเป็น Catalyst ในระยะสั้นๆสำหรับการการ trading ในช่วงนี้ มีทั้งรายงานประจำปีเข้าไปดูสักนิดนึงว่า เอ๊ะ ลูกค้าหลักๆเขาเป็นใครเขาส่งออกไปไหนยังไงบ้างนะคะ เส้นทางการเดินเรือของเขาเป็นยังไง แล้วก็อัปเดตไตรมาสที่หนึ่ง เนี่ยค่ะ มี คุณผู้ชมเข้าไปที่เว็บไซต์ของตลาด มันก็จะมีลิงก์ต่อเนื่องต่อเนื่องไปดูไปไปเรื่อยๆนะคะ ก็กดลิงก์เข้าไปดูได้ ดูได้หมดเลย นี่ก็จะเป็นอัปเดต รู้สึกว่าเข้าไปดูรายละเอียดได้ ก่อนจะใส่เงิน ก่อนจะใส่เงินเข้าไปนะคะ ทำการบ้านก่อนล่วงหน้าด้วยนะคะ จะได้เห็นข้อมูลทั้งหมด ก่อนที่เราจะตัดสินใจ ออกจากนี้กัน อันนี้เป็นสรุปส่วนที่เหลือคุณผู้ชมก็แค่มาดูกราฟ มาดูมาหาจุดซื้อจุดขายจุดเข้า ตามแต่ที่เรารับความเสี่ยงได้สำหรับการลงทุนนะคะ จะเทรดสั้นเทรดยาวยังไงก็ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงที่คุณผู้ชมรับได้ นี่เป็นทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้ ก่อนที่เราจะหยุดกันในวันพรุ่งนี้นะคะ เอาล่ะ <laughs> วันนี้ วันนี้หลังจากที่กลับมาใหม่ แล้วก็พยายามที่จะ พยายามที่จะปรับปรุงคุณภาพของการออกอากาศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเน็ต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะแสงไฟเสียงอะไรทั้งหลายแหละนะคะ คุณผู้ชมที่ติดตามชม ดูแล้ว อยากให้อยากคือไม่อยากเกรงใจ เกรงใจ ไม่อยากให้รู้สึกว่าดูไปแล้วสะดุด ดูไปแล้วข้อมูลก็ไม่ชัดเจนอะไรไง ณ วันนี้ภาพแสงเสียงพอใช้ได้ไหม พอใช้ได้ไหม อาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้เหมือนสตูดิโอ เหมือนสตูดิโอแล้ว แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าวิธีการนี้อยากจะทำเพื่อให้อย่างน้อยๆแขกรับเชิญในรายการเนี่ย ไม่ว่าเขาจะอยู่ตรงจุดไหนก็แล้วแต่เขาสะดวก เขาสะดวก เขาจะสะดวกในการที่เขาจะให้ข้อมูลคุณผู้ชมได้ทุกที่ทุกเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการฝึกไปด้วยทั้งตัว ทั้งตัวเราแล้วก็ตัววิทยากรด้วยนะคะ เพียงแต่คุณผู้ชมแค่ ก็อยากให้คุณผู้ชมสะดวกด้วยไง คุณผู้ชมก็แค่กดมือถือเข้ามาแล้วก็มาติดตามชมผ่านทางเพจของ Money Station นะคะ อยากจะนำเสนอข้อมูลดีๆอีกเยอะเลยเพียงแต่ว่าขอ ขอในช่วงเวลานี้ขอฝึกอีกนิดนึง แล้วก็ขอเพิ่มความมีเสถียรภาพของเน็ต แน่นอนพรุ่งนี้เดี๋ยวจัดการให้ในส่วนของที่เป็นสายแลนนะคะ อาจารย์บีบอกมาว่าต้องเป็นสายแลนเท่านั้นเพื่อให้เน็ตเสถียรนะคะ อ่ะ ฝากไว้ด้วยแล้วก็พรุ่งนี้เราไม่เจอกันหนึ่งวัน ตอนแรกกำลังคิดอยู่ว่าจะจะมีเรียนไหมแต่ว่าเอางี้ดีกว่าพรุ่งนี้ไม่มีพรุ่งนี้ไม่มีไม่เจอกันสักหนึ่งวันนะคะคุณผู้ชมจะได้ไปกราบแม่ไปอยู่กับแม่สักหนึ่งวันทำให้ชีวิตของเราที่เราเป็นนักลงทุนนั้นมีความสุขตามปกติของเรานะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในวันพฤหัสนะคะวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ